ผมจะบอกความลับของนักขายที่ประสบความสำเร็จนะฮะว่าเขาใช้ สาม ทักษะการสื่อสารใช้ สาม ขั้นตอนนี้ที่จะทำให้เขาขายดีครับ ถ้าเกิดคุณรู้แล้วคุณสามารถทำตามได้ไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนแรกครับคุณต้องมีวิธีการสื่อสารให้คนเข้าใจก่อนนะครับ จากการที่ผมไปสอนนักขายเนี่ยเป็นพันๆคนทั่วประเทศเลยนะ ผมพบว่าส่วนหนึ่งฮะเขามีความรู้ดีมากเลยในเรื่อง Product ในเรื่องสินค้าที่เขาจะขาย เขามีความตั้งใจดีมากเลยครับ แต่สิ่งที่เขาขาดฮะก็คือการสื่อสารให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าใจครับ ซึ่งวิธีการหนึ่งนะที่ผมจะแนะนำเลยนะฮะก็คือคุณจะต้องขอ feedback จากคนอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะฝึกกับเพื่อนร่วมงาน คุณจะฝึกกับหัวหน้า คุณจะฝึกกับเพื่อนก็ตามฮะคุณลองเล่าเรื่องนำเสนอสินค้าให้คนเหล่านั้นฟังครับ แล้วคุณขอ feedback ครับว่าคุณเล่าเรื่องแล้วเป็นยังไงครับ มีการสื่อสารที่เข้าใจไหม เพราะว่าคนเราอะฮะมักจะมีโอกาสเข้าข้างตัวเองเสมอ คือถ้าเกิดเราคิดไปเองนะ เราจะคิดว่าเราสื่อสารดีคนอื่นเข้าใจ แต่พอเราลองพูดกับคนอื่น เราขอ feedback คนอื่นตรงไปตรงมาครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนอื่นจะจะให้ feedback เราว่าเออเนี่ยเราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ อันนี้คือเป็นจุดที่เราต้องปรับปรุงนะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ในขั้นตอนแรกนี้นะครับ ก็คือคุณต้องปรับภาษาของคุณให้มันง่าย ๆ คุณอย่าไปใช้ภาษาหรือศัพท์เทคนิคอะไรให้มันวุ่นวายยุ่งยากมากมายครับให้คุณคิดซะว่าวันนี้คุณจะพยายามนำเสนอสินค้าของคุณให้เด็กป หก ฟัง คุณลองคิดดูแล้วกันว่าเด็กป หก เขามีความเข้าใจระดับไหน แล้วถ้าเกิดคุณปรับภาษาทักษะใช้ศัพท์ง่ายๆเนี่ยแล้วคิดว่าเด็กป หก เข้าใจได้เนี่ยเอออันเนี้ยเรียกว่าคุณผ่านไปแค่ของขั้นตอนแรกแล้วครับ ขั้นตอนที่สองครับหลังจากที่ขั้นตอนแรกเนี่ยลูกค้าเข้าใจคุณแล้วนะ คุณต้องทำให้ลูกค้าเชื่อคุณด้วยครับ เพราะถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยนะฮะเข้าใจแต่ไม่เชื่อคุณไม่ทำตามคุณเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะปิดการขายได้ครับ ทีนี้วิธีที่ทำให้ลูกค้าเชื่อคุณนะ คุณจะต้องสร้างเครดิตฮะคุณจะต้องสร้างความไว้วางใจครับ ซึ่งวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำเลยนะครับว่าคุณสามารถสร้างความไว้วางใจจากลูกค้าคนอื่นที่มารีวิวให้คุณก็ได้ ทุกวันนี้คุณขายสินค้าขายบริการครับ เวลามีลูกค้าซื้อคุณไปแล้วครับ ให้คุณอยากจะขอรีวิวจากลูกค้าที่ซื้อคุณ ขอรีวิวจากลูกค้าที่มาเรียนคอร์สกับคุณใช้บริการคุณ ให้เขาพูดถึงกับคุณในแง่ดีครับ คุณรวบรวมไปจากหลัก สอง คน สาม คน ห้า คน สิบ คน ยี่สิบ คน ไปจนถึงหลายสิบคนครับ ยิ่งคุณรวบรวมรีวิวจากลูกค้าได้มากขึ้นเท่าไหร่ครับ คุณไปส่งให้ลูกค้าที่อยู่ต่อหน้าคุณดูครับ เขาก็จะมีความน่าเชื่อถือคุณ เขาก็อยากจะเชื่อคุณมากเท่านั้นครับ ระดับที่สาม ระดับสุดท้ายครับ คือถ้าเกิดเขาเชื่อคุณแล้วนะ คือจะทำยังไงให้เขารู้สึกอยากทำตามคุณครับ ซึ่งวิธีนี้ฮะจำเป็นอาจจะต้องใช้วิธีมีสคริปต์ มีทักษะ มีวิธีการปิดการขายที่เป็นขั้นตอนชัดเจน ให้ลูกค้าเดินตามเลยครับ อย่างเช่นอาจจะบอกว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่คุณพี่ต้องทำในแง่ของการสั่งซื้อนะครับ ก็คือเข้าไปที่ตรงนู้นตรงจุดนี้นะครับ แล้วพอสั่งซื้อเสร็จแล้วเราจะส่งของภายในกี่วันครับ แล้วถ้าเกิดคุณพี่มีข้อสงสัยอะไรหลังสั่งซื้อสามารถสอบถามทีมงาน after sale เราได้ตรงนี้ตรงนี้ครับ คือชี้ให้เขาเห็นถึงไป step แล้วก็เหมือนกับจูงมือพาเขาไปเลยครับ และที่สำคัญของขั้นตอนนี้นะ ถ้าเกิดจะให้เขาทำตามคุณครับ keyword ก็คือคำว่าง่ายครับ อย่าทำอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะฮะว่าก่อนที่สินค้า คุณจะถูกขายกว่าที่ลูกค้าจะซื้อเนี่ยต้องทำขั้นตอนนู่นนี่ต้องไปลงทะเบียนอะไรวุ่นวายอย่างเงี้ยลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้อยากทำฮะลูกค้าอะไรต้องการง่ายๆในการสั่งซื้อและบริการครับเพราะฉะนั้นนี่คือสามทักษะสามขั้นตอนการสื่อสารที่สำคัญมากครับที่คุณควรจะทำตามถ้าเกิดคุณอยากจะขายดีครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและทุกวันเวลา เจ็ดโมงตรงเราจะส่งคลิปดีๆแบบนี้ถึงคุณครับ